จำไม่ได้
จำไม่ได้
ไม่ชอบกลิ่นใบเตยไม่ชอบขนมอะไรอย่างเงี้ยที่มีกลิ่นใบเตยชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดดอกไม้อะที่มีกลิ่นคล้ายใบเตยนี่ก็ไม่ชอบผมก็โอ้โหอุตส่าห์มาปลูกนะปลูกที่บ้านว่าแบบหุ้ยหอมมากชอบมากพอนี่พอเขาออกดอกปุ๊บนี่ได้กลิ่นปุ๊บลือจ้ะเปิดร้านดีกว่าผมว่า
ไม่ชอบ อย่าพึ่งทำได้แค่สเต็ก ที่ทำเสร็จคืออยากจะร้องไห้
เออ
มันมั่วไม่ได้
มันมั่วได้มัน
ไม่ได้ ตีกันเนี่ยแหละค่ะ สนุกที่สุด
เออเออตีกันนี่แหละ
พวกเราเนี่ยชอบกินมากๆ แต่พวกเราทำอาหารไม่เก่งเลยค่ะ ไอ้มีคนแล้ว
สวัสดีครับหมากครับ
สวัสดีค่ะ คิมเบอร์ลี่ค่ะ
ครับผมเราอยู่กับ MarkKim and Chef ครับผมตอนนี้
ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้แล้วนะคะวันที่
ครับ
18 สิงหาคมนี้จะเป็นตอนแรกเนาะ
ใช่ทางช่อง HBO ครับหรือว่า HBO Go ก็ได้ครับ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
มันนานแล้วอ่ะ
<laughs> มันเยอะมาก
10 ปีแล้วนะ
เดี๋ยวเริ่มใหม่ตอนเป็นสามีภรรยาแล้วกัน
เออ
จะได้กลับไปดูได้ใหม่
เออเออใช่ใช่เราจะจำไว้เลย
เราจะนับใหม่
เออเราจะนับใหม่เพราะว่ามัน10
เนาะ
ปีแล้วแล้วก็มันเรากินอะไรมาเยอะมากอ่ะ
ใช
เยอะมากมากร้านหลายร้านมากๆแล้วก็เรามีช่วงเวลาที่ประทับใจเยอะมากๆเราก็เลยไม่รู้จะจำอันไหนเลยตอนนี้
่ พูดดี
<laughs> สปาเกตตี้แหละ
ไก่ผัดเม็ดมะม่วง
ถูกไหมคะ
ถูก <laughs> ถูกถูก ถั่วงอกใบเตย
ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว
ใช่
ถั่วฝักยาวเหรอคะแบบ
ถั่วฝักยาว
เวลากินก๋วยเตี๋ยวคือไม่ใส่
ไม่ใส่เออบางทีจะมีถั่วฝักยาวในก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยใช่ไหมอันนั้นเรากินได้เพราะว่ามันสุกแล้ว
คือถ้าสุกกินได้
ใช่แต่ถ้าสดอ่ะไม่ได้ไม่ไหว
อืม
ไม่ไหว
เราทำไมใบเตยไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกลิ่นใบเตยไม่ชอบขนมอะไรอย่างเงี้ยที่มีกลิ่นใบเตยชัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขนาดดอกไม้อ่ะที่มีกลิ่นคล้ายใบเตยนี่ก็ไม่ชอบผมก็โอ้โหอุตส่าห์มาปลูกนะปลูกที่บ้านว่าแบบหุ้ยหอมมากชอบมากพอนี่พอเขาออกดอกปุ๊บนี่ได้กลิ่นปุ๊บลือจ้ะ
ไม่ชอบ
เอาออกจ้ะ
<laughs> จมูกดี
<laughs> ดอกอะไรนะจำไม่ได้แล้วอะที่มันกลิ่นเหมือนใบเตยอ่ะ
เป็นดอกขาวๆใช่ไหม
เออขาวๆเล็กๆอ่ะ
มีบอกว่ากลิ่นเหมือนข้าวแต่มันไม่ใช่กลิ่นข้าวมันคือกลิ่นใบเตยชัด
หอมกลิ่นหอม อืมนั่นแหละ
ๆก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อืม
นะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะแต่ไม่เผ็ด
ใช่
<laughs> ขอแซ่บๆต้องพิมพ์ไปนะขอแซ่บๆแต่ไม่เผ็ด
แล้วก็ไม่ใส่ถั่วงอก
อ่าไม่ใส่ถั่วงอก
ของพี่หมากแซ่บๆแบบ
แบบเผ็ด
<laughs> แต่เผ็ดเออ
เผ็ด
ซุป
สเต็ก
ซุปอะไรคะ
ซุปผักโขมซุปต่างๆครับผมก็เป็นเมนูที่ เพิ่งทำได้ไม่นานเหมือนกันเนาะ
ก็นานอยู่ช่วงโควิดเลยอะค่ะใช่ไหม
นานแล้วเหรอ เออ เออใช่ใช่
คือจริงๆเราได้สูตรมาจากมาร์กี้ราศีบาเลนเซียกา
<laughs> อ่าใช่ก็ทำทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้ง
ค่ะ ใช่
อืม
แล้วสเต็กเป็นสเต็กอะไรพิเศษไหมคะหรือเป็นสเต็กเนื้อเลย
คือเมื่อก่อนก็จะเป็นแค่เป็นสเต็กเนื้อธรรมดาอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเขาอะรู้วิธีการทำให้มันเป็นแบบ medium rare แล้วมันแบบอร่อยมาก คือไม่ได้
อืม
done จนเกินไปไม่ได้ดิบจนเกินไปอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เขา up level แล้ว ตั้งแต่ได้มาทำหมากคิม and Chef ค่ะ
ตั้งแต่ได้เชฟมาสอน
ใช่ก็จะไม่ใช่แค่สเต็กธรรมดาและเป็นสเต็กแบบ
ใช่มันต้องมีเครื่องเคียงอย่างอื่นมีซอสอะไรอย่างงี้
ใช่ มีซอสมีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาทำให้สเต็กมันแบบไม่ใช่แค่สเต็กธรรมดา
อ่าเปิดร้านดีกว่าผมว่า
อย่าพึ่งทำได้แค่สเต็ก
โอ้ย EP สุดท้ายอ่ะเดี๋ยวรอดูเลย
โอ้โห
บอกพูดแค่นี้ โอ้โหแบบโอ้โหอ่ะ
ใช่ ต้องรอดูค่ะ
คือ หน้าผมเสียเลยอ่ะหน้าผมเสียเลยจริง
คือตอนที่ทำเสร็จคือ อยากจะร้องไห้
ๆเออตอนเสร็จแล้วก็พอทุกอย่างเสร็จแล้วก็ ถึงช่วงมอบอ่ะ มอบรางวัลอะไรเงี้ยโหแทบจะร้องไห้ เพราะว่าวันนั้นเป็นวันที่เหนื่อยมาก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าผลลัพธ์ก็คือมันก็ออกมาดีแล้วก็ เป็น EP ที่สำคัญตรงที่มีครอบครัวเราด้วย
อ๋อใช่
อ่ะ spoil แค่นี้ spoil แค่นี้ไปดู EP สุดท้ายมันเหนื่อยมาก เค็ม
เค็ม เค็มเหมือนกัน
สายไตพังนี่
เพราะว่านี่ไม่ได้เผ็ดไม่ได้เผ็ดไม่ได้หวานก็เราก็ไม่ค่อยกินของหวานเพราะว่าแคลอรี่
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบด้วย ใช่ก็เหลือแต่เค็มที่มาจากชีสมาจากอะไรเงี้ย
เออใช่
จากเกลืออะไรเงี้ยฮะ
หารสเค็มค่ะ
สายไตพังนะคะ
ค่ะใช่เดี๋ยวไปรักษาไตอีกรอบ
<laughs> มาที่นี่
กาแฟ อ้าวเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหรอคะ
อ่ะแอลกอฮอล์ก็ได้ค่ะ
เอาหรือว่าแบบเครื่องดื่มแบบ general คือ
in general ก็ได้ค่ะ
ถ้า in general ก็ต้องเป็นกาแฟป่ะบีเรากินทุกวันเลยนะ
ใช่ใช่นี่ก็กาแฟเหมือนกันใช่
เรามาที่นี่มาจากไหนนะคะ
<laughs> มา <laughs> ไปนี่จะไปทุกครั้งที่เวลาเราแบบอยากชิลเอาเออเราไปชิลเอา
อ๋อแต่ถ้าเป็นแบบ drink ถ้าแบบค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มาที่นี่ส่วนพี่หมากจะเป็นแบบ old fashion อะไรอย่างงี้
โอ้โห คลาสสิกคลาสสิก
ถูกป่ะ ไอ้
<laughs>
คิมกินหวานแต่คิมไม่กิน
อืม ไม่กินอาหารหวาน
อาหารคาวที่เป็น
อาหารคาว
เออ
หวาน
ที่หวาน
เออ
ใช่
อาหารหวาน
แต่ของหวานนี่คือขาดไม่ได้เลยจริงๆค่ะ
ใช่ ทุกอย่างผมต่อเขาต่อทุกอย่างคือคนนี้เขาชอบหมดเลยไอติม เค้กนะ
ใช่ ส่วนพี่หมากจะเป็นคุกกี้ค่ะ
นี่
ที่ขาดไม่ได้แล้วก็มีในรถทุกคันแล้วก็มีที่บ้านในทุกมุมนะคะก็จะเป็นคุกกี้ของคุณแม่มิวค่ะคุกกี้คุณแม่พี่หมาก
ใช่ ใช่หลังจากที่กินคุกกี้ ของแม่มาตั้งแต่สมัยเด็กๆไม่เคยกินคุกกี้ที่ไหนอร่อยอีกเลย
อืมพูดทุกที่ค่ะ <laughs> มีค่ะ
จริง <laughs> เออ
ไอจีอะไรพูดได้เลยค่ะ
<laughs> พูดได้เลยเหรอ ขายของแม่แล้วกันครับ <laughs> มัมมี่มิวมัมมี่มิวเข้าไปสั่งได้ครับผมก็เป็นคุกกี้
มอมมี่อะไรนะ อืม
basic ลองไปดูว่ามีอะไรลองเข้าไปชมครับขอบคุณมาก
ค่ะ โหสามารถทำให้ทะเลาะกันได้เลยค่ะ
มันสำคัญตรงที่ เราเป็นคู่รักที่เราต้องอยู่ด้วยกันทุกวันเจอกันทุกวันแล้วก็เป็นเวลา
อืม ใช่
มันเป็นเวลาที่สำคัญที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแค่สองคนอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ สำคัญแล้วก็สามารถทำให้ทะเลาะกันได้จริงๆก็คือถ้าสมมติโมโหหิวหรือว่าได้กินอะไรที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย
เออมันใช่จริงๆค่ะถ้ากินอะไรที่ไม่อร่อยก็หงุดหงิดถ้าหิวก็หงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> คือสามารถแบบ
<laughs>
มันก็มีผลในชีวิตคู่มากๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ทำอาหารด้วยกันน่ะคิดว่ามันเป็น special bonding ค่ะคือรู้สึกว่าแบบเราไม่ต้องจับมือถือเป็นช่วงที่เราแบบอยู่ด้วยกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
อืม
เหมือนได้สร้างความสัมพันธ์กันอีกรอบนึงแล้วก็
อืม
เหมือนได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ผมว่าการได้มั่วนั่นแหละผมว่าการได้มั่วคือความสนุก
ตอน มันมั่วไม่ได้
มันมั่วได้มัน
ไม่ได้ เขาจะเป็นคนที่มั่วมากค่ะเวลาเข้าครัวแล้วเขาจะหาแบบว่า ข้างในแบบทางลัดได้บ้างอันนี้เดี๋ยวใส่ไปเลยใส่รวมกันผัดกันให้หมดเลย
ไม่ ถ้าสมมุติว่าเรามีทำตามเชฟอ่ะเราก็ควรมาเรามั่วไม่ได้แต่ถ้าสมมติว่าทำกันเองอ่ะเราก็เออ
ไม่ได้
เหรอ
<laughs> ไม่ได้ ตีกันเนี่ยแหละค่ะ <laughs> สนุกที่สุด
<laughs> เออตีกันนี่แหละ
เราจะมาทำโอมาคาเสะ
ต้มยำกุ้ง
ฮอกไกโด scallop
แกงปูใบชะคราม
Smells so good. ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่ามันแค่ beginning ของครอบครัวของเรานะคะเพราะว่าเรามีความฝันว่าอยากจะทำอาหารให้เก่งนะคะทั้งๆที่เราแบบเมื่อก่อนทำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอได้มาทำซีรีส์นี้ก็คือรู้สึกว่าแบบเหมือนเราได้อะไรมาเยอะมากๆแล้วเราก็เหมือนได้ทั้งไอเดียได้ทั้งแบบ
อ่า ครับ อืม
เมนูอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสามัญประจำบ้านเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องรอติดตามชมในรายการนะคะแล้วก็เป็นชีวิตของเราเลยจริงๆ
อืม ใช่ก็อยากจะให้ทุกคนร่วมสนุกร่วม enjoy ไปกับเราแล้วก็ร่วมทำอาหารไปกับเราด้วยก็ได้ถ้าสมมุติว่าใครกำลังเพิ่งหัดหรือว่าอยากทำอาหาร ในสิ่งนั้นๆเป็นอ่ะคือตาม EP มันก็จะมีหลายอย่าง ถูกไหมแต่ละ EP ก็จะมีคนละอย่างคนละอย่างไปก็
อืม ใช่
ลองทำกันดูครับน่าจะสนุกครับผมก็ชวนคนในครอบครัวมาช่วยกันทำก็ได้น่าจะเป็นช่วง่เวลาอีกช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญแล้วก็ดีมากๆถ้าเรา
ใช แล้วทำแบบเป็นขั้นตอนจริงๆเลยนะคะไม่มีอุบอิบเลยคือสามารถทำได้จริงๆสูตรลับอะไรไม่มีเลย
ได้แชร์ อืม ใช่ไม่มีเขาเรียกว่า กักนิดนู่นนี่ไม่มีคือใส่เต็ม
คือทำทุกอย่างจากศูนย์
รู้หมด ใช่
ทุกคนสามารถทำได้ตามแบบแน่นอน
ครับ ครับผมติดตามชมได้ใน HBO และ HBO Go ครับ คนทำกับข้าวเป็นนะจริงๆนะ
อือหือ เปลือก